ค่ะวันนี้ก็มาแนะนำการใช้ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง ที่นี่ที่ไหนนะคะพ่อ
ที่นี่บ้านซำขี้เหล็ก หมู่สิบตำบลพานอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษครับผมบ้านทุเรียนเอทุเรียนภูเขาไฟ อืม
มีมีปัญหาอย่างไรเนาะพ่อ
ปัญหาหลากเงาโค่นเน่านี่แหละ เป็นการทูบนี่แหละ
อืม
เอาเสียงในฟิล์มดีกว่ามันยังถนัดดี
<laughs> เชนได้ฟิพ่ออ่าเห็นอ่าเจอ
ครับผม
อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่งมันมานานหรือยังคะ
เจอตัวนี้มาตั้งแต่ปีนี่ปี ปีหกหนึ่ง
ค่ะโอ้หกหนึ่ง
หกหนึ่งหกสองหกสามแม่นอะปีหกหนึ่ง
แต่ยังไม่ได้ใช้เลยเนาะ
แต่ยังไม่ได้ใช้เลยสนใจอยู่แต่คือมันสั่งไม่ได้ไงตอนนั้น
อืมอยากหาหาบ่เจอ
หาไม่เจอหาที่สั่งไม่เจอ
ค่ะ ปีที่แล้วนี่เป็นจังไดนี่พ่อลูกต้นนี่
มีผลิตผล
ปีที่แล้วนี่มีลูกคู่ต้นแต่ยังเอาบ่อยู่
อ๋อ
คือแตกใบอ่อนเอาไม่อยู่เลย
ต้นนี้ต้นนี้ได้ได้ได้ลูกจักเท่าไหร่นี่
เขาก็ได้ทีเดียว
อ๋อเพิ่งได้ลูกทีเดียว
ปีเดียวนี่ปีกายกับบ่อยู่
อืมต้นนี้ได้กี่ลูกนะพ่อ
ก็นี่ก็ปีนั้นที่มันได้ประมาณหกเจ็ดลูก
อืม
เอาไปเอาไปหลายบ่ได้ เพราะว่าต้นมันส้มถึงว่าต้นมันส้มมันก็ตายถิ่มไปหลายต้นล่ะเพราะลูกลูกมันเยอะนี่แหละต้นนี้ได้ได้ห้าสิบลูกนี่ต้นที่มันหล่มลงต้นมันใหญ่ได้ต้นนี้ห้าสิบลูก
อืม อืม อืมแล้วต้นนี้ล่ะพ่อเป็นยัง
ปีที่แล้วก็ได้อยู่สิบกว่าลูกแต่ละต้นนี่
สวัสดีค่ะ ต้นนี้ได้ต้นนี้ได้กี่ลูกนะพ่อ
มันอยู่อยู่ ประมาณสามสิบนี่แหละ
สามสิบลูก
ครับ
อืมปัญหา
แต่ว่าต้นต้นของเจ๊เผือกบ่ใหญ่ขนาดนี้นะ
อืม
ใช่ไม่ไม่ใหญ่
เอาไว้สี่สิบห้าเอาไว้สี่สิบลูกห้าห้าสิบลูกนี่มันยังอยู่เนี่ยผมว่าจังสนใจถึงว่าสอง
ใช่ แล้วใบ ใบของเขาเนี่ยจะเขียว
ใบเขียวกว่านี้อีกเพราะเขาใช้
แบบ
อืม
เขาใช้ประจำไง
สมบูรณ์มากเขาใช้ตัวเดียว
เขาใช้ประจำเขาใช้ตัวเดียวค่ะ
ใช้ประจำใช้ตัวเดียว ดูเจ๊เผือกเงินล้านเขานั่นทุเรียนเงินล้านเขานั่นดูเริ่มดอกนะ
อืมกูจะปัญหาของเจ๊เผือกต้นเล็กนะเพราะต้นน้อย
ต้นเล็กกว่านี้อีก
ต้นตัวเล็กเล็กเล็กกว่านี้
ต้นเล็กอืม
ของเขามันสี่ปีเอง
ของพ่อนี่กี่ปีเนี่ย
อ่าเขาสี่ปี
อันนี้แปดปีแล้วนี่
โอ้
โอ้
เก้าปีที่เก้าแล้วนี่
แปด
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า
ปีเก้าปี
ลองใช้ อาร์ ดี ดูนะ
ครับผม
เดี๋ยวจะลองใช้ดู
เออ
ยังยังไม่เคยใช้หาหาหาเบิ่งว่า
อืม ถ้าดีแล้วมันมันขายตัวมันเองไม่ยาก
อ่า
อืม
เดี๋ยวผมบอกต่อเองขนาดเจ้าเอจานเสือผมยัง ให้ไป ผมเป็นแนะนำให้ตั้งแต่ไม้เจ้า
บ่อืม
อืม
จานเสือ
แต่ว่าปัญหามันเกิดขึ้นเนาะพ่อเนาะมันมี
เออ ครับ
การทูบ
ใจถูกแล้วการเป็นการทูบนี่แหละ
การทูบหลักหลักหลักเนาบ่มีเนาะพ่อเนาะโคนมัน
หลังเนาเนาคือกันหลังเนาคนเนาเออตัวนี้ล่มหรอกไม่เห็นมันเอ็นปกติมันสีดีอยู่
มีมีปัญหา อืม
ลมมาผัดมันเห็นบ่ต้นงอก็ไปพุ่น พุ่นไปต้นงอน่ะสองหนึ่งสอง
อ๋อ ต้นงอกต้นงอกต้นงอกก็มีปัญหาคือกัน
สาม ลมพัดมันนี่แหล้ว
อืม
ก็บ่มีหน่วยคือกันผมบ่เคยได้สนใจบ่งอมันเฮ็ดยาก
สนใจทุเรียน
สนใจแต่ทุเรียนอย่างเดียวเอาบอกทุเรียนหน่วยหนึงก็สี่ห้าโลสามโลสี่โลแม่นบ่
อืม
บ่งอสิบลูกก็บ่พอโล
<laughs> ทุเรียนดีกว่าเนาะพ่อเนาะ
คนละเรื่องกันเออ
อ่าคนละเรื่องเนาะ
ราคาโลโลละยี่สิบห้าบาทก็ถือว่าได้แพงกว่าเถอะบ่งออันนี้
อืม
แต่ทุเรียนลูกนึงได้จักร้อยละบาทดิมันคนละเรื่องกัน
ใช่คนละเรื่อง
มันมันต้นมันบ่ค่อยไอ้นี่บ่พอมันมันแตกบ่
ครับ มันมันแตกที่ลมต้นนี้ลมมันงัดมันได้นี่
อื
เห็นบอกมันแตก
นี่อ๋อน้ำแตกลง
ล่มได้บนบนบนเป็นโรคได้นี่ล่มได้มัน
อืม
ล่มมางาดมัน
เดี๋ยวฉีดเลยฉีดเอา อาร์ดี
เดี๋ยวพอ
ฉีดฉีด
ฉีดพื้นด้วย
ใช่
ฉีดรอบฮะฉีดฉีดรอบตรงทรงพุ่มเลยนะ
รอบๆบำรุง บำรุงเนี่ย
ครับผม
ฉีดเสร็จแล้วก็ฉีดลำต้น
ลำต้นขึ้น
ขึ้นไปเลย
พุ่งเลย
ครับ
มีดอกมันยังก็ฉีดได้
ได้ทุกอย่างครับมันดอกมันจะไม่ร่วง
ตอนดอกบงดอกบานฉีดได้หมด
ได้หมดฮะมันจะไม่ร่วง
มีลูก
ได้หมด
หางยงหางแย้อะไรฉีดได้หมด
ได้หมดเลยเดี๋ยวผมมาติดตามให้ตลอดเลยครับนี้
ครับ
เดี๋ยวถ่ายเบิ่งอีหลาติ๊ก
มา
<laughs> ผม
กะลาบานี้
อีหลาติ๊กเนี่ยเอาเบิ่งอีหลานี่ละ
ผมติดตามลูกค้า
เบิ่งอีหลา
เออ
ไปลองไปดูดู
ใส่ลองเบิ่งพ่อเฮา
ไป
ต้นอื่น
บ่ได้ใส่หลายเพราะว่าเฮาใส่แค่ห้าซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรเนาะพ่อเนาะ
ครับผม ไอ้ที่สวนหนึ่งอยู่ไสก็อยู่จังหวัดตราดเนี่ยบ่อไร่เขาสมิงนั่นแต่เขา
บำรุงต้น
อันนั้นใส่ พวกใส่ถังละพันลิตรเลยได้นั่น
ต้นปีนึงได้จักลูกพ่อ
ว่าใช้พันพันลิตรพันลิตร
ขวดละพันลิตรเลยถังพันลิตร
นี่นี่ไม่ได้กี่ลูกนะ
พันลิตรเขาใช้เครื่องเครื่องใหญ่ฉีดเลยไง
เนี่ยพ่อได้กี่ลูกเนี่ยต้น
นี่ผมจะ ต้นนี้ก็ถ้าไว้ได้ก็ประมาณสิบลูกนี่แหละ สิบ
อืม
ปฏิต้นมันก็สิบ่ส้มนะต้นขนาดนี้แต่
ใช่
อันนี้ต้นต้นมันส้ม
ประมาณนั้นกำลังดอกเต็มไหมมันดอกกำลังเต็มอยู่นะ
ต้นมันส้ม
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวฉีดเลยไอ้ดอกมันจะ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 ติดดี
ครับ
ล็อกนี่ทั้งเบิดนี่จักต้นพอทุต้นทุเรียน
มันหลายต้นอยู่แล้วแต่มันตายไปหลายแล้วเหลืออยู่ประมาณสักต้นบัวนี่
กี่ไร่ทั้งหมดนี่พ่อ
ที่ที่มันสี่ไร่
สี่ไร่
แต่ที่ที่ตรงนั้นสองไร่เดี๋ยวเขาไปดู
เน้น
ครับ
ไปดูต้นที่มันสมๆแล้วปิดไว้ก่อนแล้วก็ไปตายตรงนั้นต่อ
อ๋อ ปัญหาก็คือ
ครับ
เพลี้ย
เสียไฟต้นมันเอาอยู่อยู่แต่ว่าหลักเนาคนเนาเนี่ยมันเอาไปอยู่
เอาคนนอก
รากเน่าโคนเน่ามีปัญหาเนาะ
มีปัญหาอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
การทูบนี่แหละ
ไปติดตามอีกอีกที่เนาะ
แต่ผมจะฉีดตามเป้าหมายที่ว่าอาทิตย์หนึ่งคืออาทิตย์หนึ่งผมจะฉีดให้เบิ้ง
ใช่
อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์ละครั้ง
แล้วค่อยมาติดตามใหม่
อ่า
เออ
ติดตาม
บอกว่ามันจะเป็นอย่างไร
ไปดูอีกที่หนึ่งเนาะ
ครับไปดูอีกทีหนึ่งไปขึ้นซาเล้งเลย
ค่ะไปดูอีกที่หนึ่ง ขึ้นซาเล้งเลย
เดี๋ยวปิดน้ำเลย ขึ้นรถพ่วงไม่ใช่ซาเล้งรถพ่วง
ซาเล้งรถพ่วงเนาะ
อ่า ไปเลยนี่แปลงหนึ่ง
เอาเลย
คือแปลงหน่อยๆแปลงบ่หลาย
แปลงแปลงนี้เป็นแปลงที่สองบอกพอ
แปลงที่สอง
อันนี้จักไรเนาะ
ตัวนี้สองไร่
สองไร่
อ่า
คือทุเรียนเนี่ยเฮาปลูกพันธุ์อีหยังแน่
อันนี้หมอนทองอย่างเดียว
อ๋อปลูกหมอนทองอย่างเดียว
มูซันคิงกำลังมาปลูกหันสองต้นมันมันตายปีกาย
อ๋อมูซันคิง
มีอยู่แต่ว่าลองลองเบิ้ง
อืม
ปลูกแซมไปซื้อดอกตรงนั้น
อันนี้ต้นทุเรียนมันจักปีพอ
อันนี้ปีที่เจ็ด
เจ็ดปี
อืมปีที่เจ็ด
ได้ลูกออกจักจักจักรอบแล้วเนี่ย
ปีกายนี่เต็มหมดทุกต้นเลยแต่บ่มีอยู่อยู่ได้สามร้อยกว่าหน่วย
โอ้
ตรงนี้
อืมสองไร่คือปัญหามันก็มี
เฉพาะตรงนี้ได้สามร้อยสามร้อยกว่าหน่วย
อันนี้ปักเข็มให้มันบ่พอป๊อก
อันนั้นเพราะฝังฝังเข็มตัวนั้น
ฝังเข็ม
<laughs> ฝังเข็ม
อันนี้ฝังเข็ม
ตัวนี้ฝังเข็ม
เอาคือฝังเข็มให้แบบนี้เนาะพอ
ฝังแบบนี้ดีฝัง
เนี่ย ฉีดยา
คือจะอัดยาเข้าไปนี่
อ๋อ อัดยาให้ไปลำต้น
พวกรักษาต้นมันยังไง
รักษาแผล
มันก็บ่ดีขึ้นในบ่นี้ไม่ได้เริ่มจะแตกยอดแล้วนี่
อืม
แต่ว่าอดน้ำได้นี่บ่ได้ให้น้ำได้นี่
อ๋อ
เสียเอาดอก
จะเอาดอก
ครับ
ปัญหามันก็คือ
มันเริ่ม มันบ่กินอาหารไง
เชื้อรา อ๋อ
เพื่อนบ่กินอาหารมันก็
ไม่สบาย
มันไม่สบายมันมันป่วยบอกง่ายๆมันกำลัง
ตอนนี้นอนอยู่โรงพยาบาลอยู่
ฝังเข็มอยู่ตอนนี้
จะเข้าไอซียูมาฝังเข็ม
ก็ที่อยู่
ตอนนี้มันเข้าไอซียูจะฝังเข็มอาการหนัก
อาการหนักแล้วเนี่ย ต้นที่ฝังเข็มอาการหนัก
เดี๋ยว เดี๋ยวเอาตัวนี้ตัว อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่งนะ
ครับผม
ฉีดเลย
ฉีดลงพื้นแล้วก็ฉีดต้น
พื้นแล้วก็ฉีดลำต้นเลย
บำรุง ฉีดพ่อก็ฉีด
ฉีดใบ
อ่า
ทั่วต้นเลย
บำรุง
ฉีดให้ให้ทั่วลำต้นเลย
เออ
ครับ
นะ
อันนี้
ตอนนี้มันมันมีโรคมีโรคอยู่สามวันครั้ง
ครับ
สามวันนะพ่อเอาสามวัน
สามวัน
สามวันครั้งเดี๋ยวจะฟื้นเร็วเลย
ต้น
สามวันอืม
เดี๋ยวไปดูต้นนั้นอีกมันมีอีกสองต้นแต่ต้นมีดอกกันนะ
อ่า อ่า
ต้นต้นมันนี้มีปัญหานี่โอเค
เป็นโรคเน่าโคนเน่าอะไรทั้งหลายเนี่ยสามวันครั้งเลยฉีดฉีดทั่วแผลเลย
ครับ ต้นนั้นก็อีกต้นหนึ่ง
อ่า
อ๋อนี่สองไร่เลยนะนี่พ่อเนาะ
แต่แต่มันสวยสองไร่ สองไร่ก็สี่สิบกว่าต้น
เดี๋ยวดูเขาจะได้ผลผลิตลูก
เดี๋ยวมีลูกค่อยมากิน รับรองว่าติดใจแถทุเรียนผม
นี่ฉีดอันนี้มันที่
อืม
กรอบนะพ่อนะผิวมันจะโอเค
นี่ ดอกเต็มอยู่ในตัวนี้เห็นว่ามันมันสิตายได้นี่
นี่นี่โอ้มันไก่นี่ไก่จะตายแล้ว
เออปีปีแล้วก็บ่มีหน่วยนั่นอีกต้นหนึ่งต้นนี้มีอยู่สิบกว่าหน่วยปีที่แล้วนี่
โอ้
อ่า
ตัวนี้มีปีนี้อะไรจักหน่วยปีก่อนเนี่ยปีไก่
ปีกบปีนั้นได้ยี่สิบกว่าหน่วยแต่ปีที่แล้วบ่ได้เลย
ยี่สิบ โอ
อืม้
อ่า
ลองใหม่
ลองมาอีกนี่เห็นไหมนี่
อ่าเดี๋ยวลองลอง
มันดอกมาเลยแต่ว่าใบมันก็ยังสวยอยู่ตอนนี้แต่มันเอาไว้คือคือมีปีนี้ปีหน้าก็ได้กระตัดถิ่ม
อืม
อืม
ถ้ารักษาบ่ทันไง
อ่าถ้ารักษาไม่ทันตายแน่
ครับ บ่เหลือ
ครับ
ตาย
เดี๋ยวฉีดเดี๋ยวฉีดใหม่เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันไอ้พวกแผลมันก็จะ
โอ้ลำต้นมันยังไง
เดี๋ยวเนื้อเยื่อมันจะขึ้นขึ้นมาใหม่
ครับ
อ่าเดี๋ยวมันจะจะจะ
ฝังคงฝังเข็มก็เห็นว่ามันแตกมาเลยนะ
ฝังเข็มมันแตก
เออ
อันนี้พ่อให้น้ำจังไดเนาะ
ตอนนี้พ่ท่านให้น้ำ
อืม
อ๋อปกติให้น้ำ
เพื่อเพื่อเอาดอกเนาะให้ดอก
เพื่อดอก
เอาดอก
ออกก่อน
การให้น้ำมันต้องบริหารจัดการน้ำคือสำคัญที่สุดทุเรียนห
อืมัใช่
วใจรักเลย
อืม
อืมใส่ใส่รถ ถังใหญ่บ่
น้ำบ่
อืม
น้ำฉีด
พอเวลาฉีด
น้ำมัน ฉีดกับถังสองร้อยลิตรก็ใส่ซาเล้งมากก็มีปั๊ม
อ๋อถัง
อืม
ใส่อย่าง
ใส่เลยพ่อก็ใส่ฝาเขียว
ครับ
เพราะว่าฝานี่มันมันจะได้น้ำร้อยลิตรฝาหนึ่ง
ครับส่วนนี้ก็คือตรงนี้คือฉีดที่ละถังถ้าฉีดลงพื้น
อ๋อฉีดทีละถังค่ะ
อ่า
ใส่ต้น
อ่า
ใส่ต้นค่ะ
ถังหนึ่งพอดีสองร้อยลิตร
อืม
อ่า
อ่า
ถังหนึ่งพอดี
ถังสอง
ทีเดียว
ก็ได้สองละ
ร้อยลิตรก็สองฝา
ก็สองฝา
สองฟ้า
เอาแค่สองฝาพอ
สองฝาเขียวนี่
สองฟ้าเขียวนี่นะ
จ้ะ
อ่า
ครับ
ใส่สองฝาเขียว
อ่า
แต่อันนี้ถ้าเกิดว่าอันนี้มันก็ได้แค่ห้าซีซี
ฟ้าในนี่บ่
อันนี้ฝาในค่ะเอาหา
มาใน
อ๋อ
อันนั้นนะเป้
ไม่ไม่ไม่เต็มนะพ่อ
เป้เป้สะพายหลังยี่สิบลิตร
ครับ
ยี่สิบ
ก็
เขาได้อยู่
ลิตรอันเนี้ย
เอาใช้แค่ครึ่งฝา
ครึ่งฝาเองนิดเดียว
แต่ยิบหาไม่มียิบหาลิตรอยู่เด้ทางผมแต่ปั๊มเครื่องแต่
อ่าถ้า
แค่นี้นะพ่อไม่เต็มนะ
ผมบ่เสียได้
ถ้ายี่สิบห้าลิตรก็
ครับ
ห้าซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรนะ
อ่าใช้แค่แค่ฝาใน
แค่ฝาในไม่ต้องเต็มนะพ่อนิดเดียว
ครับ ถ้าน้ำยี่สิบลิตร ฉีดเข้าที่ยังก็ได้มันบ่
ได้โอ้โหทุกอย่างเลย
ผมก็มีนาได้อ่า
ทั้งยางทั้งข้าวทั้ง
ต้นไม้ ผัก
พืชทุกพืชเงาะ พวกเงาะลำไยได้หมด
นี่
พืชผักผลไม้
ยางที่ที่ที่ตรงนี้ที่ตรงนี้มันสิบไร่ไง
อ่า
อ๋อ
นี่ยางนี่จะขายแล้วนี่
สิบไร่
อ๋อ
แปดไร่นี่
อ๋อ
อ๋อ
ขายต้นยางแล้วก็จะปลูกทุเรียนอีก
อ๋อเออขายขายต้นยาง
ขายต้นยางแล้วก็ปลูกแล้วก็ไปปรับสภาพ
ครับ จะตัดแล้วเนี่ย
ใช่เพราะตอนนี้ยางไม่มีราคาเนาะ
ครับมันมีคือว่ามันมันได้สอยแล้วมันเปิดสองสามหน้าแล้วยางใช่ไหม
อืม
อืม
คือบอกขายแต่ปีที่แล้วมันไม่ได้ราคาเขาให้สองแสนสองไม่ขายปีนี้ว่าจะเอาสองแสนสองอีกไม่รู้จะได้ไหม
อ๋อ ยางยางนั่นก็คือสิบไร่ใช่ไหมพ่อ
ทั้งหมดนี้ที่แปลงนี้มันมีมันอยู่สิบไร่
สิบไร่อ๋อแล้วพ่อก็จะขายยางพาราออกแล้วก็จะปลูกทุเรียน
อ่า แปดไร่ตัดปลูกให้เต็มสิบไร่เลยทีนี้
อืมปลูกทุเรียนอย่างเดียวเลย
ครับตรงนั้นก็มีอีกอยู่สิบกว่าไร่แต่เป็นยางเอาไว้มีอยู่อีกแปลงหนึ่ง
ในด้านนี้ก็สวย อืมอย่างนี้ลำต้นมันก็เนาะพ่อเนาะ
ครับตัวนี้สวยอยู่ต้นต้นมันยังโมเป็นโรค
อืม เนี่ยลำต้นเออต้นนี้สมบูรณ์
มีอยู่มีอยู่เอ้นี่แหละสามสี่ต้นนี่แหละที่ไม่สมบูรณ์
ลำต้นมันไม่แตก ชอบไหม ต้นนี้ได้จักหน่วยเนาะปีนี้ปีกายนี่พ่อ
เดี๋ยวจักหน่วยบ่สามหน่วยหรือสี่หน่วยบ่นี่
อืมถ้าเบิ่งปีนี้ พ่อก็ฉีดบำรุงดินมันน่ะเพราะว่ารากมันแตก
นะครับ
รากรากมันแตกออกแตกแขนงแตกแขนงออกกับบำรุงดินบำรุงต้นแล้วก็พุ่งขึ้นใบเลย เนี่ย นี่มันแตกแขนงออกเนาะจักปีแล้วพอนี่ต้นก็ซ้ำกันบ่
สำคัญหมดรุ่นเจ็ดปีเขาปีที่เจ็ดนี่แหละ
อ๋อ เจ็ดปี อืมเจ็ดปี
คือมันมันต้นมันสูงพอยังมันเออ ก็เห็นไม้ยางออมนี่
อืมแม่น
แต่ที่ตะกี้ก็มียางทั้งหมด อันนี้มียางเขาเพิ่งมาตัดดอกปีที่แล้ว
อืม
เห็นไหมกิ่งทั้งปลายยางมันสิบ่มีเลยมีแต่กิ่งมาทางนี้
อ่าใช่ใช่เพราะมัน
อ่าติดต้นไม้ไงติดต้นยางไง
เดี๋ยวลองเบิ่งพ่อลองใส่เบิ่งเดี๋ยวเผื่อหนูหนูบ่ถิ่มลูกค้าแล้วเผื่อจะได้หนูสิมาติดตามพ่อมาติดตาม
เอามาตามรอบ กันบ่มาได้เบอร์โทรศัพท์มีอยู่อย่าอย่าเปลี่ยนเบอร์แล้วกัน
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนครับ
บ่เปลี่ยนพ่อบ่เปลี่ยน
เสมอนี้ ยุค ห้าจี มันคุยกันง่ายตัวเสมอนี่
มาติดตาม ติดตามพ่อใส่
ที่สามเทื่อก็หูผลดอก
แม่นพ่อพ่อเอาสามมื้อเลยพ่อ
ใช่สามเที่ยวรู้ผลแล้ว
สี่สามวันเพราะว่ามันมีปัญหา
เอออีกเราผสมกับพวกเผื่อเราอยากมีเคมีผสมยาฆ่าแมลงเราผสมได้ไหม
ได้ได้ได้แบบแบบให้
แต่ว่าพ่อลดปริมาณลงนะแค่นิดเดียว
ลดปริมาณลงมา
ลดเอเคมีลงมา
จาก อ่าเคมีเคมีลดลงมา
ปกติแล้วพ่อใช้ช้อนหนึ่ง
ครับ
ลดลงเหลือครึ่ง
โอเค
ครึ่งช้อนแต่ว่าเอาพ่อใส่ตัวนี้หลักๆห้า
ตัวหลัก
ครับผม
ซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตร
ถ้าถ้ามันเอามาอยู่จริงๆอ่ะจะใช้สารเคมีสักนิดหน่อยก็โอเค
ครับ
นะ
คือมันเฉพาะมันตัวเดียวมันก็ไม่อยู่เพราะว่ามันมันแรงไง
ไม่เป็นไร อ่า
อืม
เราต้องมีเคมีมั่งแต่ว่าให้มันน้อยไง
อ่า
ค่ะ
คือ
คือคือตัวนี้มันเป็นมันจะมาเสริมออกซิเจน มาเพิ่มออกซิเจนในทั้งในอากาศแล้วก็ในดิน
ครับ
มันจะทำให้ต้นไม้เจริญเติบโตเร็วแล้วก็ความสมบูรณ์ต้นไม้มันก็จะดีขึ้น
ครับผม
พอมันดีขึ้นปุ๊บ มันก็จะมีสารป้องกันตัวเองต้นไม้
ครับ
มันจะไล่ไล่แมลง
ได้แมลง
แมลงจะไม่ชอบ
ครับผม
เออ <laughs> เนาะ
มัน ป้องกันพวกเชื้อราโรคเน่าโคนเน่าพวก
โรคเน่าโคนเน่า
โอเค
เพลี้ย
อืม
แมลงนั่นล่ะพ่อทุก
ป้องกันได้
ป้องกันได้ทุกทุกอย่าง
รักษาได้
มันก็ต้นต้นมันบ่เป็นมันก็สวยเห็นป่ะ
อืม
อืม
อันนั้นมียี่สิบห้าลูกปีที่แล้วเนี่ยต้นนั้น
โอ้แต่มันก็แตกเนาะพ่อเนาะ
ต้นบ่แม่นต้นนี้ต้นพุ่
โอ้ต้นโน้นห้าลูก
นต้นนี้มีอยู่จักหน่วยบุนี่ ต้นนี้ก็มีหาหกหน่วยนี่ ถ้ามันอยู่หมดนั่นนี่ก็ได้หลายแสนหาแสนบ่เอาก็ได้เด้
อืมลองเบิ่งพ่อลองสังเคราะห์เบิ่งปีนี้มันยังทันอยู่
แต่มี หมายถึงว่า ท่านกำลังเริ่มต้นอยู่นี่
กำลังเริ่มต้นบ่เป็นหยังยังมันยังบ่สาย พอเวลานี่พวกเราก็ดึงเสือกมาเพราะมัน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 กองลงมาบ่พ่อ
ไม่ได้หน่วยต้องต้องดึงเสือกไว้
ดึงเสือก
โยงโยงโยง
อืมโยงโยงไว้
ถ้าบ่โยงบ่ได้หน่วยมันใหญ่หน่วยหนึ่งสามสี่โลพุ่น
แม่นบัดนี้ผิวผิวมันจะสวยแล้วก็
อ่า
พูมันจะใหญ่
ครับ
อืม
นี่มาเบิ่งมันอ่อมๆมันบ่หลายดอกมันมีอยู่บ่กี่ต้นมันสองไร่เองเนาะ
สองไร่นี่ก็โอเคแล้วพอมันก็ห่าง
นี่ แต่ว่าคันมีมันคุต้นนี่ได้บ่ต่ำกว่าหมายว่าต้นละสามสิบหน่วยก็ได้ห้าแสนได้นี่
อืมเราตีราคาได้เลยเนาะพ่อเนาะ
ประมาณนั้น ที่ราคาได้เลยเพราะว่าคิดเป็นลูกมาเลยว่าลูกถึง
ลูกหนึ่งเนี่ย
คือซุมือครับราคาคือซุมือนี่เด้
อืมแม่มันได้มันไหนอยู่โอเค
นี่ก็เริ่มเริ่มเริ่มออกดอกแล้วเนาะ
ครับ เริ่มจะออกดอกแล้ว
เริ่มออกดอกแล้วเนี่ย
คือยังไม่ให้น้ำมันงดงามไงตอนนี้
อ่าใช่ต้องต้องทรมานมันก่อน
ต้องให้มันเครียดหน่อย
ให้มันเครียดก่อน
ให้มันเครียดเลย
<laughs> ใบเหลืองนั่นแหละ
อืม
เริ่มออกดอกแล้วเริ่มมองเห็นมั่งแล้วนี่นิดๆหน่อยๆเพิ่งอดน้ำไม่กี่ได้ที่เดียวเอง
อืม
ลองเบิ่งเนาะพ่อเนาะ
ลองดูนี่เริ่มออกเห็นไหมนี่นี่เริ่มออกแล้วนี่
เบิ่ง
อืม
ดอกมันบ่
นี่นี่เริ่มออกแล้วเป็นตาปูสิ
เออ
ตาปลาแล้วนี่
ใช่
นี่มันจะออกมาแต่ทางนี้ก่อนไง
อ่าใช่
ออกทางทางใบทางยอด
เออตั้งกิ่งมาหาโคนกิ่งนี่ก่อน
กิ่งอ๋ออยากทางกิ่งมาหาโคน
ออกแต่ปลายกิ่ง มันบ่ได้ออกแต่โคนปีดเด้เออ
อืม
ทุเรียนมันออกแบบนั้น
เดี๋ยวมื้อนี้เราก็มาแนะนำ
คือ
ครับ
คือ
<coughs>
คือถ้าใช้อาร์ดีไปแล้วเนี่ยเราต้นมันจะไม่โทรม
ครับ
ถึงมีลูกมีลูกแล้วตัดตัดไปแล้วใบก็ยังสดชื่นเหมือนเดิมเมื่อต้นต้นมันจะไม่โทรม
ครับผม
อืม
มีลูกมีอะไรมีดงมีดอกฉีดได้หมด
ได้หมดทุกอย่าง
ฉีดตามกำหนดนั่นแหละ
มันจะทำให้ป้องกันพวกเพลี้ยพวกแมลงที่จะมาเจาะลูก
ครับ
อ่ามันจะป้องกันเลย
การโรค
ถ้าเราฉีดฉีดประจำอ่า
เอ้ยโรคทงโรคท็อปอะไรนี่ก็โอเค
ใช่ได้หมด
ได้
ไอ้ที่รากเน่าคนเน่าก็คือโรคท็อปนี่แหละนี่
โรคครับใช่ใช่ถูกต้อง
ทบๆเนี่ยพอเข้าใจง่ายอยู่
ท็อปทลานี่แหละ ครับ
อ่า
เดี๋ยววันนี้ก็เราก็มาแนะนำวิธีการให้ให้พ่อลองใส่เบิ่งเนาะพ่อ
ครับผมผม
ว่ามันเป็นแบบใดเปิดใจเนาะพ่อเนาะ
ผมเปิดใจแต่โดนแล้วแต่มันซื้อของไม่ได้เรื่องจริงอ่าเ
<chuckles> หาหาซื้อของ
อ่า
ปิดใจตั้งนานแล้วนี่แต่ซื้อโทรซื้อไม่ได้ไง
บ่ได้ว่า ลองเบิ่งว่ามันเป็นแบบใส่เบิ่ง
ลองดู จะจริงอย่างที่พูดไหมหรือยังไงก็
อ่าอ่า
ผมยัง
ว่าที่เขาโฆษณาว่ามันจริงหรือบ่จริงบ่พ่อ
เดี๋ยวค่อยมาดูผลงานอีกประมาณนู่นแหละเดือนมีนาเอ้ยมกมกรา
มกรากุมภา
มกรา
มกรากุมภา
นั่นแหละประมาณนั้นแหละมาดู
เดี๋ยวเดี๋ยวมกราก็มาอีก
มกราเดี๋ยวค่อยมาดูผลงานนะ
เดี๋ยว มาอีกมาดูมาดูอีกว่า
แล้วมาดูผลงานว่า
ผมฉีดตามเป้าให้ดู
ว่าติดตาม
อ่าแล้วก็มันมันไอ้พวกการทูบอะไรมันจะนั่นดีไหมมันจะหายไหม
ครับผม ค่อยมาติดตามผลงานใหม่
ค่ะ เดี๋ยวมาติดตามผลงานใหม่ในพอ
การทืบ โรคเน่าโคนเน่า
ครับ
ลองใส่เบิ่ง
ลองใช้ดู
ลองใส่เบิ่งซะก่อน
อืม
เพื่อท่านชาวเกษตรกรเขาสนใจเขามาชมสวนได้อยู่บ่นี่
ได้ไม่มีปัญหา
<chuckles> บอกบอกที่อยู่กับเบอร์โทรเนี่ยพอเพื่อ
เบอร์โทรก็ศูนย์แปดสองแปดสามเจ็ดสามหนึ่งสามห้า
เพื่อเนาะเขาแบบแบบว่าชาวสวนเขาอยากมาเบิ่งว่าเออมันเป็นมีปัญหาว่าใส่แล้วมันเป็นจั่งใด
เผื่อดู โทรมาถามดู ครับ
เพื่ออีกเบอร์หนึ่ง
ตอนใส่อยู่นี่กำลังเริ่มใส่อยากมีปัญหายังก็โทรมาถามได้เลยผมให้คำตอบได้เพราะว่าผมก็ของอยู่เรื่องมื้อนี้
อ่า
<chuckles> เพื่อชาวเกษตรกรนะคะสนใจอีกเบอร์หนึ่ง
ครับผู้อื่นอยากสนใจอยากใส่
อืม
อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่งนะคะติดต่อได้อีกเบอร์ศูนย์ แปด เก้า แปด สอง หก หนึ่ง สอง หนึ่ง เก้าติ๊กนะคะ
อืม
ค่ะ
ครับ
ครับที่
เมื่อนี้
บอกบอกสถานที่มาอินสักหน่อยดีไหม
สถานที่พอ
สถานที่ก็ตรงนี้กับวัดซ้ำขี้เหล็ก
อืม
หมู่สิบตำบลพาน ขุนหาญศรีสะเกษครับผมทุเรียนบ้านบ้านบ้านทุเรียนภูเขาไฟอะไรนี่
อืม
เบิดบ้านเด้อพ่อเนาะ
เยอะจริง
หมดบ้านเลยแหละเริ่มแต่เขามาแต่บ้านน้องเก่าไปละ
เบิดบ้านจริงๆ
ๆใช่
เขาจะมีป้ายทุเรียนภูเขาไฟไง
อือ
อ่าป้าทุเรียนเขาไฟโอ้ทั้งเรียกว่าทั้งหมู่บ้าน
เขาสิใส่ทุเรียนภูเขาไฟปลูกเบิด
หันหันกันทะลักมานี่ก็แม่น สวนทุเรียนภูเขาไฟถ้ามากันทะลักเส้นนี้นะเส้นที่เลี้ยวเลี้ยวมาแต่ว่าเลี้ยวขวาเข้า
ใช่ใช่
เดี๋ยวว่าค่ะ
มามันบอกมันจะมีป้ายทุเรียนภูเขาไฟอีกไม่กี่กิโลก็มาถึงที่บ้านภูเขาไฟเขาบอก
อ่า ใช่
อืม
ตรงอื่นไม่ใช่นะ
ครับ
ตรงอื่นบ่ใช่ต้องมีตรงตรงนี้ตรง
ตรงตรงนี้เนาะ
อ่า
เดียว
อ่าดูดูดูดินกันรู้แล้วเนาะดูดินดู
ดูดินก็รู้
ดูดิน
ดินแดง
ค่ะ ดูดินก็ฮู้
แต่ที่เขาจดไว้เนี่ยคือโอเคได้ไอ้ผู้ว่าที่เกียรติคนก่อนที่มาจดทะเบียนขึ้นทะเบียนเป็นทุเรียนภูเขาไฟนะคือ
อ่า
ค่ะ
แสดงว่าดี
ดินแม่นบ่พ่อ
ทั้ง
ทั้งทั้งสวนทั้งแปลง
จังหวัดศรีสะเกษถ้าว่ามันทุเรียนภูเขาไฟหมดแล้วแต่ว่า
แต่เฉพาะอำเภอขุนหาญ
บ่เฉพาะแล้วเขาจดหมดศรีสะเกษแล้ว
อ๋อบ่ศรีสะเกษ
อืม
ที่เขาใส่เนาะ
คือของมะลิไงเห็นบ่
อ่า
อืม
ของมะลิเขาจดทะเบียนอยู่ยโสบ่
ใช่ใช่ใช่
เขาไปจดซ้ำก็บ่ได้ได้นั่น
อืม
เออไม่ได้
อืม
อ่า
<laughs> ไม่ได้
อย่างที่โคราชนี่แถว
แม่น
อ่า
คอนบุรีเสิงสางนี่ก็ดินแดงคือกัน
อ่า
แต่ว่าสิมาจดภูเขาไฟบ่ได้เขาก็มีทุเรียนในกันได้เนี่ย
ใช่ อ่า อ่าใช่ใช่
แม่นแม่น
แถวคอนบุรีเสิงสางก็มีเด้
ถึงสาม
มี
แม่น
ผมก็ไป
เยอะเออ
เสิงสางเออ
ผมก็ไปมา <laughs> อ่าใช่
คอนบุรีเสิงสางนี่มีเยอะแต่ก่อนผมก็อยู่คอนบุรีไอ้
อ๋อ
อืม
เสิงสางนั่นแหละลูกผมก็ยังอยู่ทุกวันนี่
อ่า
อืม
อ่า
เสิงสางนั่นเมื่อวันอะไรที่วันที่ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าผมก็ไปเสิงสางมาครับ
ลองเบิ่งเนาะ ลองเบิ่งเปิดใจค่ะ
ลองดู
อืม
มื้อนี้
ผมเปิดใจตั้งนานแล้วแต่ว่ามันหาซื้อไม่ได้ไงนี่เรื่องจริงเลยผมพูด
ค่ะ
อ่าที่อันนี้ใหม่เดี๋ยวโทรหา
จริงนี่แหละ ตั้งแต่ปีหกหนึ่งนั่นแหละหกสองหกถึงปีหกสามนั่นนี่
ครับ ครับ ครับ
เดี๋ยวมาเจออีหลาติ๊กแล้วก็
มันเจออีหลาติ๊กแล้วจังได
<chuckles>
ไพ่หลาติ๊กมาเบิ่งสวนนี่ผมมาใส่เบิ่งมาที่นี่ ดีบ่ดีเดี๋ยวอีหลาติ๊กผมสิมานำมาเบิ่งใหม่อีกว่าเป็นจังได
เออใช่
ค่ะ
ครับผม
อ่าเดี๋ยวมาติดตามกันใหม่เนาะ
มื้อนี้ มาติดตามกันใหม่มื้อนี้
ตอนนี้คือเปิดใจใส่เบิ่ง
อ่า
บ่ต้องมื้อนี้ก็มาติดตามแนะนำให้พ่อเลาใส่เบิ่งเนาะค่ะ
ครับ ครับผมครับ
ค่ะค่ะพ่อขอบคุณค่ะพ่อ
ครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดี
ครับผมครับครับครับ
ค่ะ
ครับ